สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภอาจารย์นิวจากช่อง Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ว่าด้วยเรื่องความรักล้วนๆ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าความรักในคลิปนี้จะเป็นภาพรวมแล้วก็รายแล้วก็จังหวะช่วงเวลาในรายเดือน เราจะไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงเหมือนในคลิปโดยทั่วไป อันนี้นะคะก็ดูได้ตลอดทั้งปี จังหวะชีวิตช่วงไหนจะมีใครเข้ามาหรือให้ระมัดระวังปากเสียงกับคนรักอะไรเงี้ยจะดูรายเดือนด้วย แต่อันดับแรกเราจะดูภาพรวม สิบ ใบก่อน เข้ามาดูได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวขอเลือกไพ่สิบใบให้ชาวราศีพฤษภก่อนอ๋อสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ เช็ควันเดือนปีเกิดได้ที่ใต้คลิปนะคะ เราดูเป็นแบบของไทย โอเค ได้มา สิบ ใบแล้ว ไพ่ใบแรกของคุณว่าด้วยเรื่องความรัก Two of Wands Seven of Wands แน่การงานอาจจะดูเหนื่อยๆ ความรักก็ไม่เบานะเราเนี่ย <laughs> Ace of Swords ค่ะ อืม อ่า Five of Cups The Moon เหมือนชาวราศีพฤษภมีปัญหาเรื่องความรักคือเกิดความไม่มั่นใจ โดนหลอกหรือ ไปเจอความลับที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในในอดีตในปีที่ผ่านเพิ่งจะผ่านไปในปี หกสาม เนี่ยนะคะ Empress Three of Wands Six of Swords Page of Cups แล้วก็สุดท้าย The Strength ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คุณก็ต้องเข้มแข็ง คนเข้มแข็งคือคนที่รอดตาย <laughs> เรามาว่ากันก่อนว่าไพ่ที่ได้โดยความความความหมายโดยรวมคืออะไรนะคะ ก็คือ Two of Wands เนี่ยไพ่บอกว่าปีนี้จะเป็นปีที่ได้กัลยาณมิตร แล้วก็มี partner หุ้นส่วนที่ดี แต่อาจจะไม่ได้พูดถึงว่าถึงขั้นที่จะเป็นคนรักได้ ปีนี้ความรักของชาวราศีพฤษภสำหรับคนโสดว่าด้วยเรื่องคนโสดและด้วยคนที่ยังไม่ได้แบบมีคู่แบบชัดเจนก่อนนะคะ คุณจะ คุณปีที่แล้วเนี่ยน่าจะมีความเฟล มีได้เจอคนที่โกหกแล้วเข้ามาง้อ มีคนที่พยายามจะกลับมาในชีวิตแต่คุณไม่เชื่อใจเขาอีกแล้วนะคะ แต่ปีนี้คุณจะมีคู่คิดที่ดี คนนี้ไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นคนรัก แต่ว่าเป็นคนที่มีปัญหาเมื่อไหร่ คุณสามารถคุยกับเขาได้ แต่จริงๆถามว่าแอบชอบเขาไหม แอบชอบเขาแหละ เป็นปีนี้จะมีเหมือนคนที่กึ่งกึ่งเพื่อนกึ่งกึ่งแฟน กึ่งกึ่งคนที่คนสนิทที่สามารถปรึกษาได้ ทีเนี้ย Seven of of Wands บอกว่า เอ่อ จะปีนี้คุณจะมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะและและอีกอย่างหนึ่งคนที่คุณไปชอบไปถูกใจจะมีคู่แข่ง จะมีคนที่คือเขาเป็นตัวท็อปอะเขาเรียกว่าเป็นคนที่อยากจะมีคนเข้าหามากมาย แต่ตัวคุณเองเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุด แล้วก็เป็นคนที่อยู่เหนือคนอื่นที่สุดด้วยความมาดมั่น โดยรวมทั้งหมดค่ะ โดยคุณสมบัติและนิสัยใจคอถ้าเขาจะเลือกเขาจะเลือกคุณ แต่เนื่องจากว่าความสถานะความสัมพันธ์มันคือเพื่อนสนิทในปีนี้นะคะ โดยเฉพาะต้นปี คุณยังคงหลอกหลอนหรือว่าเขาเอง เราไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันไหม แต่มันมีอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกแบบมันเชื่อไม่ได้ ความรักมันเชื่อไม่ได้ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ระวังเลย ภายใน สองสาม เดือนต้นปีเนี่ย มันมีคนพยายามจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เข้ามาง้อแต่คุณไม่เอาแล้ว หรือแม้กระทั่งคนที่แอบชอบคุณ พยายามจะขอเริ่มต้นด้วย แต่คุณก็ยังรู้สึกหลอกหลอนกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ทีนี้ Empress กับ Ace of Swords ว่ากันด้วยเรื่อง เอิ่ม ถ้า คุณเป็นผู้ชายนะ เขาเห็นว่าคนที่มีความเป็นเพศหญิงในความสัมพันธ์นี้จะมีจะมีจะเป็นคนที่กุมอำนาจมากที่สุด อาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะที่ ที่พยายามจะครอบงำอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจ หรือคุณค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติในความรัก เรียกว่า list มาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะต้องดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย จะเจอคนถูกใจแต่ว่าคุณพยายามจะเบนจะพยายามจะ influ เรียกว่าอะไรอ่ะ พยายามทำให้เขาทำตามคุณให้ได้ เป็นคนที่คุณอยากให้เป็น ดังนั้นมันก็จะยากหน่อยในเรื่องความสัมพันธ์ ส่วนไพ่ตัวนี้ Three of Wands บอกแล้ว ปีนี้มีโอกาสเจอคนต่างชาติต่างภาษาเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่ามันยังไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์เป็นเชิงคนรักได้ มันคือเพื่อนและคนที่คุยกันถูกคอถูกใจ ต้องใช้เวลาในการทบทวนความสัมพันธ์ Six of Swords Page of Cups ใจเนี่ยถูกใจ เราเนี่ยหวั่นไหวคนง่ายเนาะ ใครเข้ามาก็รู้สึกน่ารักจังเลย ดีจังเลยอะไรเงี้ย แต่พอจะเอาจริงๆก็ไม่กล้า Strength อย่างที่บอกความสัมพันธ์เนี้ยคุณต้องเป็น leader คุณต้องเป็นคนนำ คุณคือคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนคุณได้ จะต้องยอมรับเงื่อนไขที่คุณบอกได้ ทำตามที่คุณบอกไพ่ The Strength และไพ่ Empress เนี่ยนะคะ มีความใกล้เคียง คือต้องฟังฉันสิ ฉันไม่ได้บังคับขู่เข็น แต่ถ้าเธอไม่ฟังฉันก็ไม่เป็นไร ฉันไม่ต้องมาคุยกับฉันอีก อะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเดือนนี้คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกอกถูกใจ ต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือคนจากต่างถิ่นแดนไกล เป็นเพื่อนคู่คิดที่คุยกันแล้วคลิกมากๆ แต่ว่าพอจะพัฒนาในความสัมพันธ์ มันก็ค่อนข้างยาก ด้วยความที่คุณยังกลัว และเขาเองอาจต้องปรับตัวยกใหญ่ คือคุณจะไม่ยอมฟังใครเลย พอพูดถึงเรื่องความรักคุณจะมีความมั่นใจตัวเองสูงมาก ต้องตามฉันเท่านั้น ทีนี้นะคะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์คนที่มีคู่ เดือนนี้ เดือนนี้จะเป็นคู่คิดที่ดี กลางกลางปีเป็นต้นไปบางคู่อาจจะต้องห่างๆกันหน่อยนะคะ ถ้าไม่ห่างกันให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้ง แต่ถ้าห่างไปแล้วคุณก็จะมีความคิดถึงกัน เดือนนี้จะมีการเขาปีนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์กับคนรัก แล้วก็มีการครอบงำเกิดขึ้น ใครหลายๆคนที่ตั้งใจที่จะท้อง เราเห็นว่าคุณต้องดูแลตัวเองดีๆหน่อยนะ เพราะว่าด้วยความเครียดอาจจะทำให้ไม่ประสบความสำเร็จหรือตั้งครรภ์และอาจจะมีภาวะแท้งได้นี่ต้องให้ระมัดระวังตัวเองนะคะ โดยเฉพาะช่วงประมาณกลางๆปี โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดรายรายเดือนดูว่าช่วงไหนจังหวะไหนฉันควรจะทำตัวยังไงถึงจะได้มาซึ่งความรักหรือเอ่อความสัมพันธ์ที่เหมาะสมและดี อาจจะเป็นทั้งเพื่อนคนรักแล้วก็แฟนอะไรเงี้ยหลายๆอย่างรวมกันเดี๋ยวมาดูค่ะ ได้ไพ่มาแล้วนะคะสำหรับแต่ละรายเดือนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้เราจะขยายรายละเอียดด้วยไพ่ Tarot of Druid นี่ได้มาใหม่ๆเลยนะยังไม่ได้ลองใช้มาดูกันว่าเราจะอ่านออกไหมมาดูเดือนแรกก่อนค่ะมกรามกรา Two of Wands เห็นไหมเป็นไพ่เดิมที่ตามมาเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้กัลยาณมิตรมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนมีคนที่เรียกว่าเราไว้อกไว้ใจนะคะแต่ปัญหาอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้เราอาจต้องมีการติดต่อสื่อสารทาง message ทางโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะคะทีนี้ไพ่อธิบายเพิ่มเติมเป็น Knight of Swords เป็นเรื่องของลมแปลกใจตรงที่ว่า สนิทกัน หวังดีต่อกันแต่ทำไมพูดจาต่อกันไม่น่ารักมีการประชดประชันอะไรเงี้ยปะทะคารมกันเรื่อยๆแต่ว่าการปะทะคารมนะคะมันสามารถทำให้เราเห็นภาพเห็นเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้ก็เดือนนี้จะเจอคนที่ถูกใจแต่ว่าคนที่เราคุยอยู่เนี่ยเขาพูดไม่ค่อยเพราะเขาค่อนข้างจะแข็งๆสักหน่อยนึงเนาะ ก็ลองดูบางคนสามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ระดับที่มัน มั่นคงที่มันเป็นคนรักได้แต่ว่ามันมีบุคลิกบางอย่างที่รู้สึกยังไม่ถูกจริตเป็นเพื่อนที่ดีมากแต่เป็นแฟนต้องคิดก่อนนะคะ เดือนนี้ถ้าเดินทางจะมีโอกาสได้เจอคนถูกใจค่ะขอให้ออกเดินทางนะอย่าเพิ่งกลัวโควิดมากเกินไปแต่ไปไหนมาไหนใส่หน้ากากดูแลตัวเองกุมภาค่ะเดือนวาเลนวาเลนไทน์วาย Ace of Swords บางคนต้องตัดสินใจอะไรที่มันชัดเจนคนโสดอ่ะต้อง เจอปัญหาบางอย่าง <gasps> ทำไมอ่ะสิบถ้วยขึ้นกับ two of ขึ้นกับหนึ่งดาบขอตีความใหม่นิดนึงมันว่าด้วยเรื่องการตัดสินใจการสะสางปัญหาสิบถ้วยคุณจะเอายังไงคือเดือนนี้เป็นเดือนที่ใครที่คบกันมานานคุณจำเป็นต้องตัดสินใจแล้วว่าจะไปต่อหรือพอถ้าไม่ขยับความสัมพันธ์เป็นครอบครัวคุณอาจจะต้อง จบความสัมพันธ์หรือว่าสางปัญหาอะไรประมาณนี้คนโสดจะถูกถูกที่บ้านกดดันให้หาคู่นะคะจะเริ่มมีคนถามนู่นถามนี่ตลอดเวลาเวลาไปพบกันจะรู้สึกเป็นเป็นความเป็นเดือนที่กังวลคนโสดจะรู้สึกหน่วงหน่วงอึนๆน่ะ มีคนมากหน้าหลายตาพยายามหามาให้แต่คุณรู้สึกไม่โอเคแต่ว่าทีเนี้ยสำหรับบางคู่นะคนที่มีคู่อาจจะต้องมีการสะสางปัญหาที่มันคาอกคาใจต้องเคลียร์กันให้ชัดว่าจะจะเอายังไงว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราเห็นว่าคุณจะตัดจัดการปัญหาได้แล้วไพ่ที่รอคอยอยู่คือไพ่สิบถ้วยเป็นไพ่แห่งความรักและครอบครัวนะคะเพื่อที่จะก้าวหน้าต่อไปในอนาคตส่วนคนโสดอืม ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้เดือดร้อนกับว่ากับตัวเองโสดแต่เดือดร้อนตรงที่คนอื่นเดือดร้อนแทนเรานี่แหละครอบครัวเดือดร้อนเพื่อนเดือดร้อนแทน เดือนนี้ค่ะ เดือนนี้มีนามีโอกาสได้เจอคนถูกใจเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอ มีคนเข้ามาคุยด้วยนะ ไพ่ขยายคือ ไพ่ เอ่อ Hermit นะคะ Hermit ตัวนี้ เดือนนี้จริงๆอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เงียบๆแต่มันก็ยังไม่วาย ออกไปไหนมาไหนก็มีคนมาสนใจนะคะ แต่ไม่ใช่ถาวรนะ ก็ถามว่าเหงาไหมไม่เหงาหรอกค่ะ มีคนแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆ เป็นตัวคุณต่างหากที่เก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็ทำมุ่งหน้าทำงานไปอย่างเดียวมีนา พอมาถึงเมษาเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่ามีความสุข ถ้าเป็นคุณผู้ชายคุณจะเจอคนที่สวยมาก เรียกว่าคุณสมบัติโดดเด่น แต่เขาดูไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เป็น challenge อีก challenge หนึ่ง ส่วน คุณผู้หญิงหรือคนโสดหรือคนมีคู่เดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณสวยเป็นพิเศษ โอ้ เจ็ด เดือนนี้ระวังโดนตื้อเต็มที่นะคะ มีคนพยายามจะเข้ามาหาคุณเจ็ดดาบ เจ็ดดาบ มีคนพยายามบอกความลับอะไรบางอย่าง ใครที่แอบชอบคุณมานานเปิดเผยแน่ๆคราวนี้ เพราะคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แต่ไม่แน่ใจว่าคุณจะชอบเขาหรือเปล่า มีคนเสนอตัวเข้ามา มีคนมาบอกว่าคนนั้นแอบชอบเธออยู่นะอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนอันเนี้ยส่วนคุณผู้ชายบางคนต้องบอกก่อนว่าคนที่มีความสัมพันธ์ซ้อนเดือนนี้มีโอกาสโดนจับโป๊ะนะคะ มิถุ พฤษภา Temperance เดือนนี้เราเห็นถึง สิบ สิบเหรียญ มีโอกาสที่จะเจอคนเก่า return กลับเข้ามาพยายามจะเข้ามาในชีวิตเรา แต่คุณต้อง balance ให้ดีๆค่ะว่าเอายังไงอ่ะอันนี้คือสำหรับคนที่มีปัญหากับคนรักที่เลิกรากันไป อาจจะได้ข่าวจากแฟนเก่า ผ่านทางครอบครัวหรือผ่านทางเพื่อนนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด จะมีคนโสดและคนมีคู่ด้วยกันเนี่ย เดือนนี้คุณต้องจัดจัดแจงชีวิตให้ดี บางวันก็อยากมีเวลากลับบ้านเห็นพ่อแม่มีความสุขกัน เอ๊ะก็อยากมีแฟนแต่พอมาอยู่คนเดียว อ่ะก็อยู่คนเดียวก็มีความสุขนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคนมีครอบครัวเดือนนี้ balance ให้ดี มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะ คุณต้องจัดการชีวิตครอบครัวการเงินการงานอะไรให้ดี เดือนนี้ครอบครัวค่อนข้างต้องการคุณมากเป็นพิเศษ แต่เราเห็นแล้วว่าคุณจะสามารถจัดการได้ มีความสามารถนะคะ Temperance balance ได้เป็นอย่างดี แล้วก็สามารถดูแลครอบครัวได้พร้อมๆกันเก่งจริงๆเดือนนี้นะคะ ถัดมา Judgment ในเดือนมิถุนายนนะคะ มิถุนาความรักเป็นช่วงที่ตัดสินใครจะเลิกก็คือเลิก ใครไม่เลิกก็ไปต่อชัดเจนมากยิ่งขึ้น เดือนนี้ได้ไพ่ เอ่อ สิบเก้า พระอาทิตย์นะคะ เดือนนี้จดไว้เลยนะ คู่กรรมคู่เวรมาละ คนที่จะมีแฟนในเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงนี้แหละ เราเห็นว่าคนที่เหมาะสมกับคุณ คนที่ถูกอกถูกใจ คนที่สามารถทำให้คุณกลับมามองเขาอีกครั้งหนึ่งกำลังจะเข้ามา ตอนนี้ก็คือ ลองดูแล้วกัน คนที่เข้ามาเจอในช่วงนี้จะเป็นคนที่เคยทำเขาเรียกว่า ทำบุญทำกรรมอะไรบางอย่างมาร่วมด้วยกันน่ะ หรือว่าคุณเจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดี ถ้าไม่ใช่แฟนก็มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยนะช่วงเนี้ย คนที่จะแต่งงาน คนที่รอคอยมานานคนโสดที่ดูมาจดเดือนนี้เอาไว้พาตัวเองออกไปเจอคนที่ดี พาตัวเองออกไปสังคมเยอะๆ คนที่เข้ามาช่วงจังหวะนี้เราอาจจะไม่เคยมองเขาเลย แต่เขายังอยู่ในช่วงนี้และเขาสารภาพรักในช่วงนี้ สามารถไปต่อกันได้ เป็นคนที่เข้าตาที่สุด เหมาะสมที่สุด เป็นคู่กรรมคู่เวรที่ต้องหากันเจอในจังหวะเดือนนี้คุณจะสานต่อกับเขายังไง ส่วนคนที่มีครอบครัวสามารถที่จะวางแผนมีลูกได้ มีบุตรได้ วางแผนครอบครัว วางแผนแต่งงานเดือนพฤษภาเป็นเดือนที่ดีมาก ไพ่มันอาจจะดูไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่บอกเลยว่าความหมายดีสุดๆแล้ว อืม ประกบกันแบบนี้เราเห็นถึงการวางแผนอนาคตที่มันชัดเจนและมั่นคง เนื้อคู่กำลังมา คนที่เข้ามาไม่ขี้เหร่เลย มาดูกรกฎาค่ะ Wheel of Fortune ความรักขึ้นขึ้นลงลงใครที่แห้วมานาน ใครที่แบบใช้คำว่าแห้วโบราณเนาะ คนที่แบบผิดหวังกับความรักมาเดือนนี้จะเป็นจังหวะที่ดีค่ะ โอ้ ราชินีเหรียญ บอกเลยว่าถ้าถ้าคุณเป็นคนโสดแล้วคุณรู้สึกว่าความรักเป็นเรื่องตลก ฉันไม่อยากจะมีแฟนหรอก เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะมีโชค มีลาภจากความสัมพันธ์และคนรอบข้าง แล้วคุณจะเป็นคนที่สวยมาก จะมีคนแวะเวียนเข้ามาจีบเข้ามาหาไปดึงดูดต่อเพศตรงข้ามนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ คุณสมบัติโปรไฟล์เลิศหรู เป็นความรักจัง เป็น เป็นช่วงที่คุณอยากจะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง อาจจะต่อมาจากตรงนี้มีความสุขเหลือเกิน เจอกันแล้วก็โอ้ happy นะคะ ชีวิตเหมือนอยู่ในภาพฝัน เหมือนอยู่ในนิยาย ถัดมาค่ะเป็น Ace of Pentacles เดือนไหนนะเนี่ย สิงหา สิงหาก็เป็นเดือนที่ความรักอาจจะเงียบๆลงหน่อย อู้หู The World คุณ เนี่ย สามเดือนต่อกันมา มันอาจจะดูเงียบๆหน่อย แต่มันยังเลิศหรูอยู่ แล้วมันต่อด้วย The World นะคะ ซึ่ง มันวิเศษอะ สามเดือนนี้เหมาะแก่การแต่งงานและเจอคู่มากเลย ถ้าเจอคุณจดเอาไว้เลยนะ คนที่เข้ามาเดือนนี้เป็นคนที่มีคุณสมบัติสูงมาก โปรไฟล์ดีมาก เขาเหมาะสมจะทำให้คุณมีความสุข แต่จะไปต่อได้แค่ไหน อันนี้อยู่ที่คุณแต่ละคนนะคะ มีโอกาสเป็นคนต่างชาติต่างภาษา คนโอกาสที่ใช้ภาษามากกว่าหนึ่งภาษา ใช้สองภาษาเป็นไบลิงกัลหรือมากกว่านั้น มาจากต่างถิ่นแดนไกลและมีเงินฐานะดีโอรส ถัดมาในเดือนกันยาเดือน The Star นะคะ ถ้าคุณยัง survive รอดมาจากตรงนี้แล้วตัดสินใจไม่มีแฟน เดือนนี้คุณก็จะมีความสุขตามอัตภาพ คุณจะค่อนข้างใช้เวลาอยู่กับครอบครัวกับเพื่อน แต่ถ้าคุณมีแฟนเดือนนี้บอกเลย โอ้ย สองถ้วยหวานเลิศ เราไม่รู้จะพูดว่ายังไงอ่ะ ดูคุณครึ่งหลังคุณมีความสุขกับความรักมาก ดีที่สุดเท่าที่คนมีแฟนจะมีได้ คนโสดคุณคุณควรจะตัดสินใจเลือกแล้วล่ะ ถ้าคุณอยากจะมีแฟนนะ เนี่ยคนที่เข้ามาในช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่เหมาะกับการที่จะเรียนรู้ใครเพิ่มเติมมากๆ ถัดมาค่ะ เจ็ด เหรียญ เดือนตุลา เดือนตุลาก็จะเป็นเดือนที่คุณจะเรียกว่าความรักมันเริ่มอยู่ตัว แต่มันก็มีความสุขเรื่อยๆนะคนมีคู่ แต่ปัญหาอย่างหนึ่ง Seven of Pentacles มันจะนิ่งๆหน่อย แล้วคุณอาจจะอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องขบคิดในความรัก ต้องทบทวนความสัมพันธ์นะคะ หนึ่งดาบ ทำยังไงถึงจะเอ่อมันจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไข หรือว่าลองทบทวนตัวเอง เพื่อที่จะให้ความรักมันอยู่ตลอดรอดฝั่ง หรือว่าตัดสินเริ่มมีการตัดสินใจตัดสินคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา คนมีคู่ถ้ามีปัญหาคู่ของคุณจะช่วยกันช่วยกันแก้ปัญหาได้ดีนะคะ แต่เดือนพฤศจิกายน The Devil อย่าเพิ่งตกใจ ขอเปิดหน่อยนี่ถ้าได้ Lover ขึ้นมานี่ ขออธิบายหน่อยค่ะ เก้า เก้าไม้เท้า ห้ามมีเล็กมีน้อย เราเห็นอย่างนี้นะอ่ะคนได้ด้วยคนโสดก่อน คนโสดได้ The Devil แล้วก็ได้ไม้เท้า เดือนนี้ มีโอกาสที่ ไปชอบคนมีเจ้าของ หรือ พยายามที่จะ มีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ฝ่าฟันอุปสรรคสูงมากสำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังคนที่เข้ามา เขาจริงใจไหมไม่รู้ แต่เขาหวังในตัวคุณหรือหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ อันนี้ให้ระวัง อาจจะมีการเอาเปรียบระหว่างคู่รัก ส่วนคนที่มีคู่เดือนนี้หึงจัดหึงสะบัด ให้ระวังมือที่สามหรือแม้กระทั่งความคิดลบและระวังผู้หวังดีที่ส่งอะไรก็ไม่รู้มาเดือนนี้ตั้งสติดีๆนะคะ ขออธิบายขอขอคำอธิบายเพิ่มเติม สองเหรียญมีความไม่มั่นใจเกิดขึ้น มีความลังเลในคู่ของเรานะคะ เดือนนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เกิดอาการหวาดระแวงคู่ของเราอาจจะเปลี่ยนไป แล้วก็มีความสงสัยในความสัมพันธ์ มีมือที่สามนี้ให้ระวังนิดนึง แล้วก็อารมณ์ของตัวเองช่วงนี้โมโหร้ายทะเลาะกันค่อนข้างบ่อยนะคะ ส่วนเดือนสุดท้ายเป็น Page of Pentacles ความรักเป็นอย่างไร ก็ดีเรื่อยๆบอกแล้วว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อย active ในเรื่องความรักนะ คือแล้วแต่แล้วแต่ใครมันจะคือไม่เป็นคนไม่แสวงหา แต่ถ้ามาฉันก็ยินดี แล้วก็เป็นคนที่เปิดกว้างนะจริงๆแล้ว พร้อมที่จะเรียนรู้คนอื่นตลอดเวลาในช่วงนี้ที่เราเห็นนะ เดือนนี้นะคะ Page of Pentacles และ Empress ปล่อยให้คนที่อยากจะดูแลจะมีคนหนึ่งที่เป็นคน leader ในความสัมพันธ์ เป็นคนนำความสัมพันธ์ ก็มีการดูแลไกลๆ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคนเงียบๆหน่อยก็แล้วแต่ที่จะทำอะไร ใครอยากทำอะไรวางแผนเลยจ้าตามตลอดอะไรเงี้ย ส่วนคนที่คุณผู้ชายที่โสดอยู่อาจจะเจอผู้หญิงที่อายุมากกว่าแต่ยังสวยและเลิศแล้วโปรไฟล์แล้วดีมาก เข้ามาดูแลคุณทุกอย่าง ส่วนคนที่เป็นสาวๆนะคะ เดือนนี้คุณจะเรียกว่ามีอำนาจค่อนข้างเต็มสูบในเรื่องความสัมพันธ์ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อะไรฉันต้องทำตามฉัน เราเห็นทั้งหมดในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภจดเอาไว้เราเห็นเดือนนี้เอ่อเมื่อไหร่นะ มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหากันยาเป็นต้นไป ความรักระเบิดระเบ้อดีจนไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะคะ เป็นเดือนเป็นปีที่เหมาะแก่การคุณอาจจะได้เจอคนที่ทำบุญทำกรรมเป็นเนื้อคู่แต่ชาติปางก่อน แต่อย่างที่บอกเนื้อคู่เนี่ยนะจะต้องเขาเขาส่งผลอะไรบางอย่างมาให้คุณเจอ แต่คุณจะสานต่อยังไงเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อในชาตินี้ในในชีวิตนี้นะอีกเรื่องหนึ่ง ขอคำถามคำแนะนำค่ะ คลิปนี้ยาวอีกแล้ว แนะนำ create ความรักที่ดีคุณต้องมีการ create ก็มีการเริ่มต้น ต้องมีการช่วยเหลือช่วยกันในการทำให้มันก่อให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะคะ celebrate you บางคนกลัวความรัก บางคนไม่กล้าออกสื่อ บางคนรู้สึกแบบ อืม ฉันเฉยๆ ไม่ take action อยากเข้ามาจีบก็มาจีบสิ แต่บางทีก็ เขาเรียกว่าถ้ามันมีคนที่โปรไฟล์ดีๆเข้ามาที่เต็มที่นะคะ คุณอย่าดูถูกตัวเองเป็นอันขาด คุณคือคนที่เขาได้เลือกแล้ว ดังนั้นเดินออกมาแล้วให้โลกรู้ว่าฉันนี่แหละที่เป็นคนที่ที่ควรจะมีความรักและได้รับเลือกเลยประมาณนี้ และ Rise and Shine บอกเลยในเรื่องความรักคุณไม่เป็นรองใคร อย่าถ่อมตัว แล้วก็อย่ากลัวความรัก Rise and Shine คุณเหมาะแล้วที่จะมีคนรัก เป็นคนที่เวลาที่มีความรักคุณจะสามารถดูแลคนที่คุณรักได้เป็นอย่างดีนะคะ โลกนี้ควรจะมีคนอย่างราศีพฤษภหัวแข็งเผด็จการแต่จริงใจนะ ปีนี้เป็นปีที่บอกประกาศให้โลกรู้เลยว่ายังมีฉันอยู่ตรงนี้ ฉันคือคนที่เหมาะสมที่จะมีคนที่เข้ามาจีบฉันสิอะไรเงี้ยชูชูแขนเข้ามาเลย คนมีคู่เดือนนี้ คุณจะมีทิศทางในการใช้ชีวิตแล้วก็คู่ของคุณจะนำทางไปสู่ความสำเร็จในอนาคตและความมั่นคง ส่วนคนโสดถ้าไม่เลือกมากหรือไม่ปฏิเสธซะเกินไป ยังไงปีนี้มันต้องมีใครสักคนนี่แหละเข้ามานะคะ โอเค อย่าลืมติดตามรับชมไพ่รายเดือนด้วยนะ ส่วนไพ่คลิปนี้เข้ามาดูได้ตลอด สวัสดีกัน สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า